สวัสดีด้วยนะฮะกลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม War Thunder กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆที่ว่าหายไปเกือบเกือบสัปดาห์อีกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ ยุ่งนิดหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำวิดีโอสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ต้องมานั่งทำวิดีโอค่อนข้างช้าในระดับหนึ่งนะฮะ โดยวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Vickers Mark E ซึ่ง ก็คือ Vickers Six ตันที่เรารู้จักนั่นแหละฮะ Vickers หกตัน ซึ่งเป็นหนึ่งในรถถังที่มีดีไซน์ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในยุคนั้น โดย Vickers ผลิตมาจากของอังกฤษนะฮะ แต่ว่าในภาพที่เราเห็นนี้จะเป็น Vickers ที่ซื้อและเป็นของฟินแลนด์ ซึ่งมีการดัดแปลงติดปืนใหม่ โดยจะติดปืนเป็นขนาดโบฟอร์สามสิบเจ็ด มม หรือ หนึ่งจุดสี่หก อินช์ เพื่อเสริมความสามารถในการโจมตีศัตรูนั่นแหละฮะ เพราะว่าปืน Vickers จริงๆของมัน ผม ไม่ค่อยมั่นใจว่า Vickers ปืนจริงของมันเป็นรุ่นอะไร แต่มั่นใจว่า มันน่าจะเป็นมันเป็นรุ่นที่แย่มากอะรู้สึกจะเป็น สี่สิบเจ็ด มม เหมือนกัน แต่ว่า มันช้าเป็นกระสุนที่ช้า โดย วี อาร์ ของ Vickers ในเกมนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เพราะว่ามันมีแต่กระสุน เอ พี เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เราจะมีแค่กระสุน เอ พี ซึ่งเจาะ หกสิบสอง กับอีกรุ่นหนึ่งเป็น เอ พี เอช อี แต่รุ่นนี้จะเจาะแค่ ห้าสิบห้า ซึ่งทางนี้ก็ยังไม่ได้วิจัย เพราะว่าไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ คือดีไซน์มันมีอิทธิพลที่ค่อนข้างสูงนะ แต่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ยิ่งเรามาใช้กระสุน เอ พี ธรรมดาอย่างนี้จะยิ่งไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ คือความสามารถมันสู้กับ เราชื่ออะไรนะ เอ็ม ทรี Stuart หรือเปล่านะ หรือว่า เอ็ม ทู เอ็ม ทรี Stuart เนี่ยแหละ คือความสามารถมันสู้ไม่ได้ไง เดี๋ยวขอทดสอบแป๊บหนึ่ง ทดสอบในด้านกระสุน ในด้านเกราะ จริงๆมันยิงเข้า อยู่นะ มันยิงเข้าอยู่ใช่ไหม ใช่ มัน มัน มันเหมือนจะยิงเข้านะ แต่เพราะว่ามันเป็นกระสุน เอ พี อ่ะ มันก็เลยแบบ มันยิงแล้วมันทะลุอ่ะ เราต้องยิงในจุดที่เรามั่นใจว่ายิงแล้วจะน็อกรถถังได้อ่ะ ซึ่งเป็นกระสุนที่มันมันค่อนข้างห่วยแตกสำหรับเกมนี้อ่ะนะ ก็เลยจะไม่ค่อยอยากจะใช้สักเท่าไหร่ แล้วเกราะของเราก็ค่อนข้าง อ่า แย่ เพราะว่ามันหนามากสุดแค่ สิบสาม สิบ มม สิบเจ็ด มม ก็คือ พวกจุดห้าศูนย์แคลที่มันติดบน เอ็ม สิบสาม เนี่ยยิงเราตายได้อะก็แบบ ค่อนข้างแย่เลย แต่ว่าจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดละกัน แล้วก็ จะเอารถไปอีกสองคันก็คือ เอส ซี อาร์ วี เอ็ม สามสิบเอ็ด เพราะว่ามันเป็นรถเสริมนะ ก็ไม่อยากออกเกมไว จริงๆก็อยากออกแหละ แต่ว่าเพื่อทีม คันนี้ก็จะเจาะ หนึ่งร้อยห้า ก็ใช้ เอ พี ดี เอส แล้วก็ เจ แปด เอ หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งเป็นรถพิเศษที่จะได้มาตอนที่ สวีเดนมาแรกๆ ก็ หวังว่าจะได้ อะไรดีๆ หวังว่าจะไม่แพ้บ่อยนั่นแหละนะ เพราะว่าทางนี้ไม่ค่อยมั่นใจรถคันนี้สักเท่าไหร่ หวังว่าจะชนะนั่นแหละ หวังว่านะ เราสู้กับเยอรมันและอเมริกัน อันนี้เลวเลยนะ ค่อนข้างเลวเลยสู้กับเยอรมันและอเมริกันเนี่ย เพราะว่า หลายๆอย่างของเขามันดีกว่านะ Panzer โฟร์ ซี และเราอยู่ทีมเดียวกับอิตาลีด้วยเหรอ กูไม่ใช่รู้นะเนี่ยว่าอยู่ทีมเดียวกันกับอิตาลี ว้าวเด็กต่างหากนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ Panzer ทู ซี เออ โหลดเดอร์กับ โอ้ย ไม่มีกระสุน เอช อี อ่ะ ทำไม่ได้ ดีนะที่ว่าวิกเกอร์มันอยู่กันสองคนน่ะ เพราะว่า เฮ้ย วิกเกอร์มันมีกันสี่คน เพราะว่ารถตระกูลคันอื่นที่ว่าซื้อมาจากวิกเกอร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีกันแค่สามคนเสมอ ไม่มีคนนะ ไอ้เหี้ยตกใจหมด อ่า เจ้านั่นน่ะ เออ ตายไปแล้วหนึ่ง ตรงนั้นก่อนนะ ใช่ ทำอะไรไม่ได้แฮะ เรา ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คิดถึงกระสุน เอช อี มากที่สุดอะ เพราะว่า อ่า ไม่มีกระสุน เอช อี ไง เราเลยสู้รถศัตรูไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เด้งออกเหรอ เอาจริงดิ กับไอ้รถอย่างนั้นเนี่ยนะ ไม่ได้แฮะ ออกไปไม่ได้ มุมไม่ได้ มีรถถังกลางคันหนึ่งวิ่งมาด้วยแฮะ เออ คอมมานเดอร์เนี่ยนะ น่าเหี้ยจริงๆเลยกู เออ เออ อ่า สู้ไม่ได้ไม่มีกระสุนได้ดี เอาละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ญี่ปุ่นที่จริงญี่ปุ่นมีซื้อรถถังอังกฤษนะแต่ไม่ใช่ Vickers Six Ton จะเป็น อ่า Vickers Medium Tank แทน ก็ตอนนี้เราสู้กันกับ ทำไมอเมริกันมันอยู่กับญี่ปุ่นกับสหภาพโซเวียตได้วะโคตรไม่ชอบเลยเวลาสู้กับอเมริกันเนี่ยโคตรเกลียดเลยพูดตรงๆนะ โคตรจะเฮ้ยช่างมันเถอะ ที่จริงไอ้ เอส ดี เค แซด สองห้าหนึ่งเก้านั่นน่ะ จริงๆเทียบใน tier ต่ำอย่างนี้มันดีนะถ้ามันไม่เจอพวกกระสุนที่เป็นลูก เอช อี อ่ะ เพราะว่า tier ต่ำๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มักจะเป็นกระสุน เอ พี ล้วนไงแล้วเวลายิงไอ้ เจ้านั่นอ่ะมันก็จะโดนแต่ ไม่หม้อก็หม้อน้ำก็เครื่องยนต์อ่ะ สักวันจะลองฝึกมาขับละกันนะสักวันหนึ่งเผื่อว่านะ นี่ขนาดว่าเป็นรถถังที่ จริงๆจะพูดว่าดีที่สุดก็ไม่ได้นะ เกือบจะเผลอพูดว่าดีที่สุดละมันมันก็ไม่ดีอ่ะ ลุงนี้เราแอบขับไปเส้นนี้ก็ดีแฮะ ช่างมันเถอะ เห็นละ ไม่ถูกเหรอ โอเคช่างมันเถอะ เมื่อกี้ยิงแล้วกระสุนมันหายไปแบบ ไปเลยอ่ะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้กูยิงไม่โดนขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เดี๋ยวมันมีอีกเยอะอะพวกรถดักยิงอ่ะเดี๋ยวมันจะโผล่มาอีก เห็นละ ตายไปละ <laughs> เออดีนะเขาไม่ยิงก่อนนะ เห็นรถศัตรูละ ตายไปละ เห็นรถศัตรูละใช่หรือเปล่าวะ เล็กกระเชงเนี่ยนะเอาจริงดิ วะ เซ็งเลยยิงไม่โดนสองรอบติด คิดใหม่อีกรอบหนึ่งสิ อยู่ไหนละโอเคตายหาไปละ ทำไมรถอะไรที่กูมองแบบ คือมองรถคันไหนก็ตายอ่ะอะไรอ่ะ เออ ฮะ เมื่อกี้มีคนยิงเหรอหรือว่าอะไร ไม่ใช่มีอะไร ทำไปทำไม อ๋อแปลว่าเขาน่าจะพังสินะแป๊บหนึ่ง กูเห็นรถศัตรูกูเห็นรถศัตรูกูรู้แล้วกูรู้แล้วแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่โดนโว้ยแต่ เตือนไว้ก่อนเลย กูรู้แล้วกูรู้แล้ว อ๋อ พวกระเบิดยี่สิบห้ากิโล กล้อง สองตา ไม่เห็นศัตรู โอ้ยเหี้ยอะไรวะโอ้ยเหี้ยเอ้ยพวกเคียนี่นี่ อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอเราไม่ใช่รู้นั่นน่ะ แย่ชะมัดเลย เห็นรถศัตรูละอ่า อยู่หลังหลังนั้นน่ะที่ที่มองอยู่นั่นแหละ ใช่ไหม อ่าแป๊บนึงนะ ที่ที่มองอยู่ตรงนี้แถวแถวนี้ ศัตรูมีเยอะนะแต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะขับเครื่องบินอยู่ละมั้งคนทำไม ไม่เราสิเป็นคนผิดอะเพราะเราไปขับตัดหน้าเขา เห็นละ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  ไอ้เออยิงไม่โดนเอ้ยไม่ใช่ไม่โดนยิงโดนแต่เด้งออก เต็งชะมัดเลย อะไรวะ เออ transmission ไอ้สัส กระสุนเรามันช่าง กูเห็นละอีกคันหนึ่ง เอออะไรวะเอาใหม่อีกรอบเร็วๆสิ เออ อะไรวะ เออช่างแม่งเหอะ ทำไมกระสุนเรามันแบบ ยี้จังเลยอะกระสุนแม่งเลวจังเลย เห็น เอ็ม แปด ละโอ้โหแม่งขับชาร์จเข้ามาซะ กูยิงโดนล้อต่างหากเลยนะแย่จริงๆเลย อะไรวะ ฮะ ทำไมกระสุนเรามันแบบ ปืนยิงถั่วสุดๆเลยอะ จังเลยอะ อ้าว <laughs> เห็นรถศัตรูละ อยู่หลังอ่าหลังนั้นอะต้องขยับดีๆหน่อยแต่เราเห็นละ พลิกตัวหมุนเปลี่ยนทิศองศานี้เห็นอยู่ เปี้ยง วะ เอาใหม่อีกรอบสิ เอาใหม่อีกรอบสิ เออ บินต่ำจังเลยกูคิดไว้แล้วว่าแม่งบินต่ำจังเลย รอดเหรอรอดก็ชิรอดก็บ้าละ เออ อ่ะประสบความสำเร็จไปหนึ่งแผนที่นึกว่าจะแพ้แล้วซะอีก เออ ตอนนี้อยู่ในแผนที่อ่าสุรักสิบสาม ส่วนตัวไม่ค่อยชอบแผนที่นี้สักเท่าไหร่อ่าเล่นค่อนข้างยากและเราก็ลืมจัดกระสุนมาอีกแล้วด้วยนะอันนี้เลวเลย แย่ชะมัดเลย อาจจะดักจากฝั่งนี้ก็ได้ อาจจะนะแค่คิดไว้เฉยๆเพราะว่า สู้กับเยอรมันมันยากไงพวกนั้นมันใช้ autocannon กันแล้วอ่ะ ฝั่งเราส่วนใหญ่เป็นสวีเดนทั้งนั้นเลย มันเจาะเยอะก็จริงแต่เราไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรดี แรงระเบิดอะเนาะ ศัตรูบุกถึงซีแล้วเหรอเร็วจังเลยแปลว่าต้องขับพวกรถที่เป็นล้อยางแน่นอน น่าจะหลบอยู่ด้านหลัง อ่า บี ที เซเว่น นั่นน่ะเอง คิดไว้แล้วว่าทำไมเป็นพวกขับไวๆที่จริงเมื่อกี้บอกล้อยางแล้วดันมาบอก บี ที เซเว่น นั่นน่ะเองเฉยเลยนิสัยแล้วนี่นะ เสียดายแฮะที่ว่าปืนอ่าวิกเกอร์มันอยู่ด้านขวาไม่ใช่ด้านซ้ายวิกเกอร์รุ่นเนี้ย ถ้าปืนมันอยู่ด้านซ้ายนี่คือแบบสุดยอดเลยนะเนี่ย ดูเหมือนจะยังไม่มีใคร ดูเหมือนนะนะ เพื่อนเรามัน push หนักมากเลยแฮะแบบ เราไม่มีทางตามทันเลยอะ ไม่มีศัตรูดักเลยเหรอ นี่เราก็อุตส่าห์ขับมาแถวนี้นึกว่าจะแบบ มันต้องมีสักคนหนึ่งอะที่แอบดักอยู่นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไปไหนแล้ววะ เออ คิดไปแล้วมันต้องมีดักอย่างน้อยสักคันหนึ่งอะ ดีเสียงปืนกลกับเสียงปืนใหญ่ อ่าน่าจะบริติชเหมือนกัน รีบขับมาหลบก่อนละกัน ขอแอบตรงนี้ละกันนะฮะ ขอแอบสักเดี๋ยว เห็นละตายไปละ แต่มีอีกคันหนึ่ง เออ ฮ่าฮ่า ไปไปกันต่อดีกว่า งั้นเหลือเราค่อยๆ ขับไปหลบ หลบหลังบ้านนั้นกันเราจะขับไปหลบหลังบ้านหลังนั้นกัน เรายิงไปได้สองคนน้อยจังเลยเพื่อนเรายิงได้ตั้งสี่เนี่ย เพื่อนเราขับอะไรอ๋อ แอล วี ที โอเคพอเข้าใจดีตรงที่เพื่อนเราไปเป็นกลุ่มนั่นแหละแต่ว่าแบบ ไปเป็นกลุ่มเยอะเกินอ่ะมันจะไม่มีคนระวังอะไรด้านหลังด้านท้ายอะไรเงี้ยเราดักแป๊บนึงละกัน เดี๋ยวศัตรูก็ต้องมาทางนี้เชื่อสิเดี๋ยวมันจะมากัน เห็นไหมบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมากัน ศัตรูยึดซีอยู่เหรอโอเค ศัตรูไม่ยึดซีแล้ว ดีเสียงเครื่องยนต์ไหมดังมากเลย อันนั้นคือเสียงเครื่องยนต์ของศัตรูนะ ได้เสียงเครื่องยนต์นะ แต่ว่าทางนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ปืนแป๊บหนึ่งสิ อ่ะเดี๋ยวเครื่องยนต์ก็ยังดี โอ้ ไม่นะ เห็นละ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 บรรจุใหม่ก่อน อ๋อ Panzer ทู เอฟ รุ่นน้ำรุ่นอันนี้เกินไปเสียดายแฮะ โอเคฮะวันนี้ก็มาพอก่อนละกันนะสำหรับ War Thunder กับ Vickers Mark E หรือ Vickers หก ตัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยเพราะว่า กำลังเตรียมจะเตรียมคอมสำหรับ เกมใหม่อ่ะนะก็ที่พูดกันไปเมื่อนานมาแล้วนั่นแหละ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ดก็ซื้อมาตอนมันลดราคาขนาดซื้อตอนลดราคายังแพง ทางนี้คิดว่าหวังว่าจะได้ลง Cyberpunk หลังจาก คลิปนี้ออกไปก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าต้อง ตั้งค่าอะไรหลายๆอย่างก็ทางนี้ก็จะรีบพยายามทำให้เร็วที่สุดละกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะฮะ